สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งแล้วนะครับแป๊ะดอนเจดีย์นะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่ที่ตำบลสนามคลีนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องขอขอบพระคุณนะครับ ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมช่องของผมและกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับ ยอดผู้ติดตามก็เริ่มกระเตื้องขึ้นมาบ้างนะครับ หลังจากที่ผมทำ YouTube เก่าของผมล่มไปนะครับ แปลงนี้นะครับมีเนื้อที่นะครับ9ไร่3งาน67ตารางวานะครับ ตีซะว่า4ไร่หย่อนนิดๆนะครับ ราคานะครับไร่ละ 350,000 บาทนะครับ ไปชมกันครับ ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมจะให้ดูถนนด้านหน้าเลยนะครับ ถนนตรงนี้นะครับ ตรงไปอีกประมาณ100กว่าเมตรนะครับ ถ้ามองไปไกลๆจะมองเห็นรถวิ่งอยู่นะครับ เป็นถนนที่100กว่าเมตรนะครับ จะไปออกถนน เรียบคลองนะครับ เรียบคลองส่งน้ำนะครับ คลองมะขามเฒ่านะครับ100กว่าเมตรนะครับ ออกถนนเลียบคลองส่งน้ำนะครับ แล้วก็ถนนนี้นะครับ จะผ่านมาด้านหน้าที่ดินนะครับ ผ่านมาด้านหน้าที่ดินอยู่ที่ประมาณ20กว่าเมตรนะครับ20กว่าเมตรนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่ดินเริ่มจากตรงนี้นะครับ ที่ดินตรงนี้เขาปรับที่ไว้แล้วนะครับ ปรับที่เพื่อที่เป็นที่ รองรับน้ำแล้วก็เป็นที่เพาะปลูกนะครับ แล้วก็ปรับที่เป็นที่สร้างบ้านด้วยนะครับ คือการปรับเนี่ยไม่ใช่ว่าเอาดินที่อื่นมาถมนะครับ แต่ปรับโดยการปรับพื้นที่ของที่ดิน ของตัวที่ดินเองนะครับ ใช้รถนะครับไถปรับนะครับ ให้ดูสวยนะครับ ให้พร้อมที่จะปลูกบ้านได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นถนนผ่านด้านหน้าที่ดินนะครับ น้ำไฟนะครับมาถึงแล้วนะครับ ถนนน้ำไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ในชุมชนนะครับ อยู่ในชุมชนที่ พอสมควรนะครับ ไม่ถึงกับแออัดแล้วก็ไม่ถึงกับ เหงามากนะครับ ไม่ถึงกับเหงานะครับ ด้านข้างก็เป็น สวนมะม่วงนะครับ เป็นสวนมะม่วงอีกหนึ่งสวนนะครับ ซึ่งทำการขายเช่นกันนะครับ ขอบเขตของที่ดินด้านหน้านะครับ ก็มาอยู่ทางถึงตรงท้ายๆรถ ของผมเนี่ยครับ ท้ายๆรถนะครับ วันนี้พานางแบบมานะครับนายแบบไม่ได้มานะครับ นางแบบใส่ชุดสีขาวนะครับ นายแบบจะใส่ชุดสีฟ้า ก็มาสุดที่มุมตรงนี้นะครับ ที่ดินนะครับ เนื้อที่ดินมาสุดที่มุมตรงนี้นะครับ เสาเขตก็อยู่บริเวณนี้นะครับ เสาเขตอยู่บริเวณนี้นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นเสาเก่าที่เขาล้มนะครับ เนื่องจาก แมคโครนะครับแมคโครไถตรงนี้ครับ ตรงนี้ที่เป็นเสาปูนตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ พอมองเห็นนะครับ แล้วก็จะลึกเข้าไปนะครับ ลึกเข้าไปถึงขอบคันนาที่2นะครับ อยู่ที่เกือบเกือบ200 เมตรนะครับ เกือบเกือบ200 เมตร สัก100 กว่าเมตรได้นะครับ ผมก็จะลองเดินดูนะครับ ตรงนี้เป็นถนนที่เขาปรับด้านข้างให้เป็นถนนที่สะดวกกับ รถนะครับ ที่จะเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ ลืมให้ดูไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นเนินเล็ก ๆนะครับ เป็นเนินเล็ก ๆ ที่ แนวคิดที่ผมคิดว่าแนวคิดของเขาก็คือเป็นบ้านหลังเล็ก ๆ เท่านั้นนะครับ อาจจะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบน็อกดาวน์หรือว่าเป็น คอนเทนเนอร์เล็ก ๆ ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ที่ไถปรับเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะลงต้นไม้ได้เลยนะครับ เป็นที่ปรับหน้าดินแล้วนะครับ ผมทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ 9 ไร่ 3 งาน 67 ตารางวานะครับ ไร่ละ 350,000 บาทนะครับ ส่วนลดหรือว่าต้องการ ต่อรองราคา ยังได้อยู่นะครับ ยังได้อยู่ ยังเปิดโอกาสให้มาพูดคุยเจรจากันอยู่นะครับ ราคายังไม่ถึงกับ ยืนยันในราคานี้เลยนะครับ ขอการเจรจาเบื้องต้น นะครับ แล้วก็ อาจจะลดกันได้อีกนะครับ ตรงนี้ก็ ปรับพื้นดินไว้บ้างแล้วนะครับ ผมทวนอีกครั้งนะครับ อยู่ที่ตำบลสนามคลีนะครับอำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ มีถนนลาดยางนะครับ ผ่านด้านหน้านะครับ แล้วก็ จากถนนลาดยางนะครับ ไปถึงถนนเลียบคลอง ชลประทานนะครับ100 กว่าเมตรนะครับ ตรงนี้จะเป็นเรียกว่าคลองประมาณคลอง17นะครับ คลองส่งน้ำเนี่ยจะมีคลอง1คลอง2คลอง3คลอง4คลอง5คลอง6นะครับ ไม่ทราบว่าไปถึงคลองที่20เท่าไหร่นะครับ ไปถึง อำเภออู่ทองนะครับ ก็ประมาณคลองที่20กว่าๆนะครับ ตรงนี้อยู่ที่ประมาณคลอง17นะครับ ก็ จะห่างจากอำเภออู่ทองนะครับ ประมาณ10กว่ากิโลเมตรนะครับ แล้วก็ ห่างจาก องค์พระบรมราชานุสรณ์ สมเด็จพระนเรศวรดอนเจดีย์นะครับ ก็ประมาณ10 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากตัวจังหวัดสุพรรณบุรีก็ ประมาณ30 กว่ากิโลเมตรนะครับ พอจะนึกออกนะครับ อยู่ในสถานที่ ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ จากตลาดนะครับ ก็ห่างตลาดสัก10 กิโลเมตรนะครับ หมายถึงตลาดใหญ่นะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นตลาดนัด ใกล้เคียงนะครับ ก็มีนะครับ ยกเว้นเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับไม่มีนะครับ เซเว่นอีเลฟเว่นที่ใกล้ที่สุดนะครับก็ต้องไปที่ปั๊มปตทนะครับ ปั๊มปตทดอนเจดีย์นะครับก็ประมาณ7 กิโลเมตรนะครับ ทางไม่มีให้เดินแล้วนะครับจะเป็น ดินที่เขาปรับ เป็นดินที่พร้อมที่จะทำการเพาะปลูกนะครับ ผมให้ดูรอบๆอีกครั้งนะครับ ด้านข้างก็มีบ้านเพื่อนบ้านนะครับ ด้านหน้านะครับโอ้นี่ผมเดินมาไกลแล้วเนี่ย ด้านหน้าออกไปตรงนู้นนะครับ ด้านข้างก็เป็นสวนมะม่วงนะครับ พื้นที่ปรับพร้อมแล้วนะครับพร้อมที่จะลงทำการเพาะปลูกได้เลยนะครับ เนี่ยเขตก็จะไปถึง อันนี้เป็นขอบคะนาแรกนะครับ เขตก็จะไปถึงขอบคะนาที่สองนะครับ นู่นทางโน้นเลยนะครับ ขออนุญาตไม่เดินไปถึงคะนาที่สองนะครับ มันเดินลำบากครับมันเป็น ดินแบบเนี้ยเป็นดินที่เขา ไถปรับไว้แล้วนะครับกลัวว่ากล้องนะครับจะกระเทือนมากนะครับมันจะดูแล้ว ตาจะลายนะครับ ไม่ได้ขี้เกียจนะครับ เดินได้อยู่นะครับแต่ผมต้องระวังนะครับเรื่องการถ่ายภาพด้วยนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ9 ไร่ 3 งาน 67 ตารางวานะครับ ราคาขายนะครับไร่ละ 350,000 บาทนะครับ อยู่ในเขตอำเภอเมืองนะครับน้ำไฟเข้าถึงแล้ว ด้านหน้ามีถนนลาดยางผ่านแล้วนะครับ สนใจก็โทรมานะครับ0633474610นะครับ0660568444นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ